สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ASMR กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมากินลาบหมูนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เนาะ กินลาบหมูกันเลย ไปดู ASMR กันเลย อ่ะ ปิดไว้แล้ว ปิด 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 ถึงเวลา ASMR แล้วนะคะ
หนึ่งถ้วย ช่วยกันกิน ในเวลา 2 นาที
ขอไปทานข้าวก่อนนะคะ